อาทุกคนกินข้าวกินน้ำยาแล้วก็มาต่อคลิปนี้ต่อกคนเลยเฮากาสีไปหาไส้กรับทุกคนไปกับกาบอลิงแล้วกับสาวล้อน้อยทุกคนเดี๋ยบุมมอนกรับเมย์เพื่อละสีไปหาเลาะยิ่งทุกคนแล้วก็หาเลาะการเช็ดมะนาวเลาะมากทุกคนเลยไปเดี๋ยวสีเอาแก็บออกมาก,ก่อนทุกคนแก็บพ่อกระทุกคนเลยฮนะน,นี้น่ะเป็นหงบอลลิงอันนี้ทุกคนหงบอลลิงอันนี้นะจักรยานของขเจ้านะาานสิบห้าสิห้าหกับบุมบอมสีปลายบัจัก มีห kh kh ่วงคอบลิงทุกคนถือได้มีละห่วงคอยทุกคนเอาไปมาส่งบ่เลยเอาแก่เจ้าบ่เยี่ย้างมนะเอาไปเลยเอาไปเอาแต่ด่างเก้าและด่างไม่บ่เรได้ย้อนด่างใหม่มาโบราณบ่มันเก็ดจุขิดดินกระเพานหรือแปลงเกษันเก็ดยาวมันเอ็ดมินกับข้ามบ่เดียวเอาไปประมาณห้าด่างบ่ด่างเก้าไม่เท่าบ่ ไปทุกคนเกมกระแลบเลยนะฮะมาลิงถือทุกคนเลยฮะลรือบ่เซ่อเงาแล้วแรงเงาหนาวทุกคนเลยจมพันธ์วูด อ้มะนาวอ้อคนานขี้มะนาวอ้อสเปรหาก้าวขี้มะนาวน้ำ้าวแลมะเร็งคมจะมาจะกรูืมาหอดป่าพี่อทุกคนเดี๋ยวท่านจะซื้อกลับจกด่างทุกคนนมาซีรอกซซื้อหุยถึงทุกคน อดงแรกก็ทเยน้ซื้อจับมซื้อหมดมากบ่เปนเลคือเซลทุกคนเลยเซลทอนเนาะมันกอท่อนย่บาเ,เลอนเสนกระเด็ดเอาก๋เปนเส้นเอากูกซีดบ่ทอนซีดกะบกตกต่างเับอกาจารทุกคนสุดท้ายกับ อาจารย์กับมแพ้ลูกศิซีดด้วยทุนนะ่นเสร็จไปแล้วดังหนึ่งทุกคนอยู่ในคุรนะนครดูกลงหลืมปุกเดี๋ยวไปซื้อดังต่อไปทุกคนด้วยหวมดีดังที่3อยาอยากร้านได้หนึ่ง ແອັດມິນກະເດີ້ວິໄລນັ້ນນັ້ນກາໃໝ່ເດີ ทีมือมือเลยไปให้นบนป่าแล้วทุกคนคอยลบอีกดเด้นมลบจนดูแม่ทุกคนพลาดโหนหัวแม่ ลายบ่เออเห็ดปัก็โอ้ลมาเย็หยอยู่นี่นะทุกคนไปทางน้อยว่กาทอห้ามตัวเติมคนนี้สายสองสายต้นสายนไปทางนั้นงามยูนิดีหน่ะไปไดมีเค็ดใจก็ดูนี่ อัที่สามดังนักที่สามโเลยอ้าวตัวนี้ัดมไม่เหนดันชัดพกี่ชายมากชัที่น่เลอยจ้าตัดเอาใส่ตัวงาได้ไหมมาผมมีโน้ตเด้วตรงนี้นด้วยป่ะไปได้สวไปเลยง่ายๆจะมีเข็ดซนา ม joue, ันมีดอกกิ you you ๊บชาำดานด้วยดอกกิาิงดาิ่ตื่นครับทุกคนนะอปกึงบันนี้ค่ะไปยังนี่ใครเนมะนาวใคเีนมะนาวออีเออนี่ใครเคียนมะนาอยู่นี่นุ๊ รถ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 หอนรถหอนกาดเดินนี้กาดเดี๋ยวห้าวพันบอกด่างบุ๊มบิม๊กอ๋อแล้วกันท่า,งงานแล้วบุ๊มีเ๊กเนาะยังน้ำล้วไปนี่ทุกคนจะด่า,ดางที่ทะเลเล้ทวทุกคนเรลืมแล้วลายด่างแล้วก็ลุง จอบประแจ๊บ,บมันผสมกันมันจ็กตัวนึง่งคนเอาตัวนึง่งคนไปเอาทดูคนนึงมันลืมว่าตัวนี้นะถือจั่นไปเลยนี่ตัวนี้นะนป,นนนะนปีนี้นมาถืดอด้วยไ,ได้เฮาคือคือก็จังห้างยำยำรันกัะเจ้ากักนอะไรเฮาคือคือหหนบนจีซื้อจังห้างไว้ คือบุพกินหอมหุนลวนใจคือบุืคือบุืละคือบมัดมีมัอ่ามัดไมมันย่อมาย่างน้นันั้นน่อ๋อเ้ฟผ้าเลยนาไปดูตุาย่งนอยู่หนึงหมดเลยหมดแล้วทีจะอทหน่มดแล้วไปถอยออ่ะถอยออกตัดกองลย เกียติทองกี่ช่วโมงค่คอยเะร็ได้เกียรติม่มะเพ่งแก็เล่นนะคะคุณถือได้ไหมถ้าผมบปมือจะบวบเลยมือพมมาสร็สบ๊ยเลยกับล็มือกับมือ กมดเกลี้ยงเลยวันที่คือดันโปห้าลมวันนี้ไงล้างไหมถ้าลมแบะแบะนั่นน่ยเดือดเอไว้เดือดเอาไว้จ็บอกไม่าลมคือแต่ว่าก็แจ็คใช่คือขึงขึงลายนียัตึผิดล่ นะคือผมนีいい่ทุกคนอันนี้เตียบอเมนไลยอันนี้ใยญ่ใหญ่ไหมนุ่งเก่งหดีอืมเก่งดีใจนะตกใจเขาเซื้อเขาจะถือแล้วฮันน่าโบปูนี่มันจะมาจับนบนปลาหกอีแล้วทุกคน ตรงน้ำลาเลือกโบยนี่นะน้องรงนิสเออเออเอออย่นโทรซัดตุกน้ำบาไหล่ไปก่อนแล้วคนรีบรีบรีบไปกู

เคยยืมอเอาบมือีเคยยมลยทุกคนโทรศัพท์เด้เคยยืมืดนี่ยแต่ว่าตะเวนทยังยู่มืดเล็จตัวนี้าแมนพะอี่ทุกคนหมูนี่ดูดนี่ไปเถองนทุกคนต่บ้านบ่เงกระได้มื้อสองมือประมนี้นะทุกคนเล มนันมาเน่ยนะรีสองนิวในทุนเธอที่ะมาแต่ทุนมาแต่ทางนี้นนไปเรียกคาร์บอน หมูมาดูท <nh> ุกคนเลยนะน้ำยังคุ้นอยู่ทุกคนเลยเดี๋ยวสีบ่อเขาบาหมอนเพิ่อนมาหาเล่อพวงทุกคนมือสีบ่อมาหมอนมาหาเลาะบวกทุกคนเลยนะตัวทุกคนน้ำยังคุ้นเลยนะทุกคนเลยนะฮะใส่ป่ะเออสาวกินน้ำเยอะน้ำเลยใส่เลยทุกคนไปหาเลาะเสือกับกทุกคนเลยมือสาวอย่าบงบ่อมาหมอนมาหาเลาะทางนี้ทุกคน กินน <Christina. S 1> ้ำหอยหมูป่าทุกคนแซ่บสิดูกลิ่นแซ่บใช่ไหมแต่ไม่นตอนนี้ทุกคนเป็นโบกทุกคนโบกห่ากระหึ่นทุกคนโบทุกคนเลยมือสาวเนี่ยโบะหมอนเบิ้งแต่สาวทุกคนเลยหมูน่าเชียร์กระหึ่นประมาณชั่วโมงหนึ่งทุกคนเลยน้ำยังยั่งทะแห้งทุกคนนะเออในนี้ก็เป็นอองงก

อะไรกินมะทุทีด้วเงิทุนแซ่บปะมดเลยค่ะมาเมย์และมะมย์เนาะเออเมเลยมะคือวิปบลไปขดเลยเงินนอแกมะทุนพ่อาไปเคืาอเลยบกลยวาตั้งใจันเยคอยสบบุชิอไปเลยสิาสารน้อยไปปีนพูดทุกคนเย นานากานตามรเอาสาดนเามเร่งานไรเคร่งไร้ยังสละมั่งนดป่ทองน่ลูกุกลูกุกี่ตนเออนี่ะกินช่มะขามไอน้องพญางสาถ้าคนดีซอเดียวป๊ป๊ กระสอบตกหนำ่ำลูดมือทุกคนเลยผิดพลาดทางติ้งนิดน่อยหนึ่งโบเมตรหล่นเสือ,สอกอดนะพะพาราเสือกอดนั้นนะพระละตกน้ำถุงเธอนี่าาถ้าับ่ได้พระละรูดมือพาซาโนอยมาปีนผู้คือเก้าทุกคนลองเบิ้งนะเพิ่ไปหาหน้าอยู่ที่พักบะทอนอยู่ทึ่งทุกคนเลยขึ้ไปขีดด้หินทึ่งมือหน้าเสือโบโบฮึ้นยอดทางนี้ทุกคนมาเอาหน้ามือการป่ามาแรงทุกคนไปขึ้นมาฮอดบอลขับบะทอนพักกับเสา ไอ้ทุกคนไอ้ชาวปีนะเฮ้เขาน้ำรถพืน้นมเพุดพักทุกคนนะเขามาเอาหน้าทุกคนนะพอได้การป่ามาแลงทุกคนในป่าก็จักมี่หลว่อเนี่ยถ้าเบิ่งทุกคนเนี่ยพอได้ขนาดก็พอได้กินคุกตำเจียวินทุกคนกนะ โยเคเขามีอยู่นี่นุออ๊กไปเยามือทุกคนเลยพาสารน้อยปีนผู้ทุกคนทะเบิ่งเด้อทุกคนทุกคนเลยวายเยาะสารน้อยสารน้อยย่านวะมือ,ม,อมือทางนี้มันสัน้นทุกคนเลยที่จริงมันได้สั้นนะทุกคนเลยเฮงจะก้อดก็ซึ้อ จริงๆเดีอยวมนจะสันทุกคนะฮะเท่าเลยสั่นหน่อยกันทุกนเลยจ้องไม้จ้องโตไปน้ำ เอาผู้หากมาหอดก็เอ้มาทาตะหึงแล้วเจ้ยก้าดับกรทาคอยไปปลาน่ยอีพูดทุกคน,น,ป,กคนป๊าฉันหือผู้อีบอกมวยท้อตอนนี้แต่ก้านะเขาเอ็ดเท้าจับคือคันาดานี้เนะาะไม่เป็นขั้นใช่ไหมไปเมื่อทุกคนมาบนี้ เจออขามมยทุกคนมาหอดที่พักแล้วทุกคนเดี๋ยวตอนมาห้ากกบด้ัดน,นะ <c oughs> <c oughs> มืดทุกคนเลยเห็นทางนะโคมกลับไปโฮเดียวทุกคนมาหอดและกะักกระสน้อยเพื่อกระดังไฟทุกคนเลยหอหลกักกระบอลลิงสีลงไปหายิางมึงป่าทุกคนหาการป่านะนี้พอได้จ้ามทุกคนเลยชอบเบิ้งมันสีมีป่าเฮ้ยยิงหรือบ่ได้ไปเดี๋ยวเบิง้งน้ำกันทุกคน นิ่งป่ากันพวได้เยวพสารน้อยเป็นเร่งข้าวท่าเรอป่าเลยคือของเวนจเซลพี่เซึงเ้าเห็นตัหนึงมันกับข้าเอิม ีะไม่เห็นว่ากบะปูนอะไรก้วเนี่ยมันกระปูชิเล็กเลยมาวิ่ไล่กระปูุกคนมวยกระปูจริงก็โอ้ทุกคนนะป่าอ่ะป่ากลางตกอ่างทุกคนนิ่งเอาก่อนจับนี่ยังยังนิ่งเอาเพาะมันตายเลยทุกคนเลยป็นดังเอะไรนะน้า แน้ยยิงคดีกับกรทื่ทุกคนนะปลาคังแม่ก็จะปลาตัวกระทื้นใช่ทุกคนเนะก<ต>ำเอานะกำออกมาบันเลี้ยงเขามันตายเลยนะเรียบร้อยพอดีจี้ทุกคนเลยนะให้ไปโอ้ทุกคน เห็ดปลาไหลก็ม่ได้ทุกคนปลาดุกก็ม่ได้ท่น,นี่นะหาเลาะทำไมปลาดมีกันมันเท่านี้นนนนนว่าสุดโตนไหมอืมขบมาลการกระปูทุกคน ใช่แม่แล้วหน่อยอยละายเลยใสเลยเว้ยนะผู้ตัวนี้เลยโอง่ายจริง่ายเลยขาสตแกงซื้อเขบมนาวเฮ้ยนี่แล้วเสียงเข้มนาวฮองขาสิแกงซื้อก <ah> ับแกงกบปูหน่วยเนาะแซ่บน่าสิแส่บนโมเนาะแกงก่กงเ่กันมือมีเยอะบ่เหแล้วก็เห็ดกินกัินได้ไหมข้าวตีเยอะ่นกับปักยใส่มาแล้วแกงพอด้วเสียงแป๊กแป๊กแป๊กมาเสีเขมนาวฮองเลย ใช่หเราบอขานยูใช่่่ใช่ไม่บอใช่ขีม่กับย้ยยู่ยโอ้เ่าผลอ่อเนาะคอยไปให้กติกว้ไไว้ยันยางดังเนอะผอยผลกรุบกกลับอ่ะอีอ่ะอีขาขาโค้งห้องอะไนะลงมาหมดเลยผมมได้หมเลยหอยหมูนะขาโคงหงตนเอ็นนีบอเอ็นนีบอมเลยนไไเอนอเ เอาหน่อยใบหน่อไม้ทุกคนอ่ะบินโฮดิ้ค้อยสียงินโฮล่ะกินเบนโบบ๊อบไปกินเมบนเดดบินโฮมื้อยางเยอะนะข้าวคนไปตี่ประเด็นคเยอะนะหมอม่อนทีเฮ็ดเมนูแกงกระปูใส่หน่อไม้ทุกคนแกงหน่อไม้ใส่กระปู ไม้น้อยก็กระปูบ้านับปวงดนีกน่กระปูซีฮะโตนี่โนไม้ผัดเป็ดสีกระปูคลายด้วยคนนมุ่นก้อนหนงหักเดือยห้าวมาเก็บเไอ้มากเนาะไเดือยห้าวนาะกลับมาทอดีห้าวให้เก่งมากมอกมกเตรอร์เยอะจำหรอวะอันนี้อันนอ้นก่อน เสื้อฝาหมาท่านเลย<ม>เสื<ม>้อฮันบองเจ๊แปบบ๊บบารดีอยู่เลยนะเจ๊นู่บอเก่งล่มลมิดสมลมสมลมจวกเลยเคกกโลกลยได้กินนั้นกระปุกข่าวมืออื่นจิ้ปิ้งเค็มทุกคนเยลยเราสิเอามาปิ้งตอนแรกนี่ผัดมะม่วงขึ้นเยอะแบบนี้นะไดเสื้อผ้ากันเถอะกล้วก็เบื่อยานายก่อน พักสินะเราไม่ได้เอาพักอันพักสินะพักใบยางอ่ะงานเขาไวอยู่ไปเอาไปงี้อ่บึมนี่พักนาำรอมพักหนังอมมาไล่ทแล้น้อยจะเก็บเอาสมูนได้สองสมยอดสมูนะเอมอนเกีบื้นล้น้อยเด็ดอาเห็น่น้อยเด็ดโทศั์ตรงน้ำเส้เหินเด็ดเลยยืดเด็ดโทศั์ตรงมลยคือเยอะแล้วบอกม่คนนี้นะ มาแรกเพื่อนอมืเนเพื่อนมือเพื่อนมยแเ้วตีมืออ้อนเต็มเส้น,นเ,บบนเมนูย่อยทำลายแกงขนุกข,ขลนนาบ้งกัเอ้ยเอืเอยช่วงอันมามาตาัดๆ<า>กัน เาจะบอกเจ้าตากันคุยันบเนี่ยตื่นยันตื่นมากแยันม่ใส่ปีนไม่ค่อยกิดปฏกิริยเติมจ้งเล้วอะจังหนาวทำนี้ยนนอนเออเช่นดุมจาอย่บนล้าอยู่เงนะหนาวความเหมือนแขงย่นี้ตื่นยปีนน้ำน้อยพุตักเอาตนมันก่อนเลย้วกเรา้ตักเอาตอนมันก่อนเอาละ ăn 2 thôi đấy, múng ăn luôn cứ chơi phù zic đó, vào tất cả đấy, ăn thao đây, nhìn thao làm cản tất cả đấy, tản đằng đấy, phêt với, mìn nô, cái ừ. phù ừ, ừ, phù này. Nó ห็นตัวน้อยก็หลายเชิมอนดอ่ตัวนอยจนายอบจนมันใช่กันมื่นกัยามกบกัไดบุได้ทุกคนเลยบุได้กับหจักไล่แล้วก็มือเลยบมถือมื่ยามกรแล้วบถือน้ามือเลยคันถือดโต้ออยู่เนาะอือยดิถือมถือกินไปแล้วหมนีืแหละ เหมือแล้วทุกคนเลยนี่ตอนพักตอนนทำไมเหมือนเลอิ่มแล้วบ่๋ไรตอนนทำไมเหมือนเลนอนแล้วไปไหนทุกคนอำนำแล้วแล้วซ้ำดูนี่มอตัวสกูลไปอยากย้ายกันไปหานอนได้ไหมทุกคนเลยอิ่มเลยกินข้าวอิ่งนานอิ่มเลยทุกคนเลยอำนำแล้วล้ทุกคนกินข้าวกินน้ำแล้วนะเอากะสีอำนำก็ทุกคนเลยแต่แรกว่าสีบัวงามทุกคนเลยแต่ว่าอย่านอนบาลับทุกคนในนิวตัวกระตูนะอ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้กะสีข้อฟักครับนี้ก็ทุกคนก็ขอคำมกขอบใจ พอดีคำา,าันติดตามนะครับส้มแต่ต้นจะจบทุกคนสวัสดี